本当に俺についてくる意志があるんだな。どんなことがあろうと。
วันนี้ทางเราจะพามาแนะนำเกี่ยวกับอนิเมะการทำอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมอย่างมาก ไม่ว่าจะออกมาตอนไหนท้องไส้ก็พร้อมตะโกนให้เราได้รู้เลยว่าหิวข้าว ด้วยวัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบอนิเมะที่ทำให้ภาพอาหารเหล่านี้ชวนน้ำลายไหลตลอดทั้งเรื่อง และเรื่องราวที่มีเนื้อหาน่าสนใจ จนทำให้พวกเราติดตามอนิเมะแนวนี้จนจบเรื่อง แต่ในสมัยของแอดที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต ได้แต่ดูในช่อง แก๊งการ์ตูน หรือการ์ตูนคลับ การจะเจออนิเมะที่ทำเกี่ยวกับอาหารยากมาก พูดแล้วก็แก่เลย เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอนิเมะทำอาหารอะไรบ้างที่น่าสนใจ เรามาเริ่มต้นกับฮิเมสมะโกมงโนะจิคังเดสที่ออกฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยสตูดิโอพายแจม ผลงานแนวแฟนตาซีคอมเมดี้ของอาจารย์ฮารุฮาระ โรบินสัน และอาจารย์ฮิราเคะโดยจะมีเรื่องย่อคร่าวๆดังนี้ ภายใต้ความขัดแย้งระหว่างอาณาจักรและทัพของจอมมารที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อนานแสนนาน องค์หญิงที่สืบสายเลือดจากองค์ราชา และเป็นหัวหน้ากองอัศวินของกองอัศวินที่สามแห่งกองทัพราชอาณาจักร ถูกกองทัพของจอมมารจับตัวได้ และสิ่งที่รอคอยองค์หญิงอยู่ก็คือการทรมานที่เหนือความคาดหมาย นับไม่ถ้วนงั้นหรือ เวลาแห่งการทรมานอันแสนโหดเหี้ยมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอนิเมะที่ปกของมันนั้นไม่ตรงกับเนื้อเรื่องเลย ใครที่หวังแนวบู๊อาจจะงงเลยก็ได้ โดยเนื้อเรื่องมีฉากที่เกี่ยวกับอาหารที่ทำออกมาได้สวยมาก บวกกับเรื่องราวความตลกเฮฮาของตัวละครหลักที่จะหาวิธีทรมานเจ้าหญิงด้วยอาหารต่างๆนานาที่ใครดูตอนกลางคืนแล้วท้องร้องแน่นอน สำหรับแอดแล้วเรื่องนี้คะแนนให้ไปที่ เจ็ดเต็มสิบ แม้จะมีอาหารและความตลกแต่มันยังไม่มีอะไรดึงดูดให้แอดต้องติดตามมันตลอดเอาง่ายๆ คือไม่มีเมะอะไรดูในตอนนั้น ก็มาดูเมะเรื่องนี้ให้จบนั่นแหละครับ เรื่องต่อมาก็ต้องอิเซไคโชคุโดที่ออกฉายในปี สองพันสิบเจ็ด ผลิตโดยสตูดิโอ Silver Link ผลงานของอาจารย์ อินุสกะ จุนเป และวาดภาพประกอบโดยคุณ อินามิ คาสึมิ ตีพิมพ์โดยฮีโร่บังโค จัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์ ชูฟุโนะโทโมะ เรื่องย่อจะเริ่มที่ร้านโยโชคุโนะเนโกยะ ที่เปิดมามากกว่า ห้าสิบ ปี และสร้างความพอใจให้กับพนักงานบริษัทในละแวกใกล้เคียง ถือว่าเป็นร้านสไตล์ตะวันตกที่พิเศษสำหรับคนทั่วไป อย่างไรก็ตาม ทุกวันเสาร์ทางร้านจะปิดเพื่อต้อนรับลูกค้าพิเศษ ลูกค้าจากต่างถิ่นกำเนิดและต่างเผ่าพันธุ์จะมารับประทานอาหารที่นี่ แม้จะไม่ต่างจากที่เสิร์ฟให้กับคนทั่วไป แต่ก็สร้างความพอใจให้กับแขกจากต่างโลกที่ได้ลิ้มลองอาหารรสเด็ดนี้ จนเรียกที่นี่ว่าอิเซไคโชคุโด โดยเรื่องนี้แอดจะให้คะแนนไปที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ เนื้อเรื่องเรียกว่าสามารถจบปัญหาภายในตอนนั้นได้เลย แค่นายหิวก็เข้ามาที่อิเซไคโชคุโด รู้สึกคำพูดคล้ายๆกับเซเว่นแฮะ งานภาพของเรื่องนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับอนิเมะสบายๆ นั่งดูไปหิวข้าวไป นอกจากนี้การบรรยายรสชาติอาหารจากเหล่าตัวละครต่างๆภายในเรื่องนี้ เรียกได้ว่าอยากหาอาหารแบบนั้นมานั่งกินด้วยเลย ถ้าสองเรื่องก่อนหน้านี้ยังไม่สุด งั้นเราก็ต้องมาเปลี่ยนแนวทำอาหารปกติ มาเป็นแนวต่อสู้ผสมด้วยดีกว่า อย่างโทริโกะ ออกฉายในปี สองพันสิบเอ็ด เรียกว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดอนิเมะทำอาหารในตำนานเลยก็ว่าได้ เขียนโดยอาจารย์มิตสึโทชิ ชิมาบุคุโระ เริ่มลงตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์ของสำนักงานชูเอชะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันแปด โดยเรื่องราวจะเกิดขึ้นในยุคแห่งกูเม่หรือยุคแห่งการแสวงหารสชาติที่เหล่านักล่าอาหารต่างออกตามล่าหาวัตถุดิบแปลกใหม่ ที่ไม่เคยมีใครลิ้มลองมาก่อน โทริโกะเองก็เป็นนักล่าอาหารที่มีความสามารถ เขาออกตามล่าหาวัตถุดิบแปลกใหม่เพื่อทำให้เมนู full course ของเขาสมบูรณ์แบบ ซึ่งแน่นอนว่าวัตถุดิบที่เขาหามาได้นั้นล้วนแต่ไม่ธรรมดาทั้งสิ้น แต่ก็ยึดถือคติว่าไม่ฆ่าสิ่งที่ตัวเองไม่อยากกินการเดินทางไปในสถานที่ต่างๆเพื่อตามล่าหาวัตถุดิบจึงได้เริ่มต้นขึ้น สำหรับแอดแล้ว เรื่องนี้ให้ไปเลย แปด เต็ม สิบ เพราะอะไรน่ะเหรอ <laughs> มันสู้กันไง อานาหยอกหยอก ความจริงแล้วแอดชอบไอเดียที่ว่ามันเอาสัตว์มารวมเข้ากับอาหาร แล้วบางตัวมันมีขั้นตอนที่ต้องเตรียมการเป็นอย่างดี ไม่งั้นจะกินมันไม่ได้ แต่ก็เสียดายที่อนิเมะของเรื่องนี้ก็สิ้นสุดลง จนต้องไปตามอ่านในมังงะ ตอนนี้มังงะก็จบลงไปนานแล้วอีกอย่างสเกลพลังของเรื่องนี้ไม่ได้ออกทะเลนะครับ เรียกว่าออกอวกาศไปเลย แต่สำหรับแอดแล้วคงชอบในช่วงที่ตามล่าหาคอร์สอาคาเซีย แต่ก็นั่นแหละครับ สเกลแม่งไปอวกาศ จนเกือบจะบึ้มโลกไปแล้ว พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วทำให้นึกถึงรีบอร์นที่ไม่ได้ทำเป็นอนิเมะ ในเมื่อออกนอกอวกาศแล้วเราก็ต้องมาดูใกล้ๆกับชีวิตประจำวันอย่างโกคุชูฟุโดหรือพ่อบ้านสุดเก๋าที่ออกฉายในปี สองพันสิบเอ็ด ผลิตโดย เจ ซี Staff ฉายใน Netflix เป็นผลงานมังงะของอาจารย์โอโนะโคสุเกะที่ลงอยู่บนเว็บไซต์คุราเกะบันช์ของสำนักพิมพ์ชินโจชะ เป็นเรื่องราวของทัตสึอดีตยากุซ่าระดับตำนานที่ตอนนี้เขานั้นได้ล้างมือจากวงการนี้แล้ว และหันมาเป็นพ่อบ้านคอยสนับสนุนภรรยาที่กำลังทำงานอย่างมิกุผู้เป็นภรรยาของเขาที่เป็นคนขยันเอาการเอางาน และไม่ค่อยถนัดทำงานบ้าน ก็เลยต้องคอยพึ่งพาตัวของทัตสึให้ดูแลบ้านแทน จะเรียกว่าเป็นอนิเมะที่เกี่ยวกับอาหารโดยตรงเลยหรือเปล่านั้น คงตอบว่าไม่ แต่เป็นอนิเมะ feel good ที่เป็นเรื่องราวฮาๆบ้าๆบอๆของตัวละครหลักที่ต้องเป็นพ่อบ้าน คอยดูแลบ้านรวมถึงทำอาหารสำหรับเรื่องนี้แอดคงให้ไปที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ เพราะอะไรงั้นเหรอ มันสนุกไม่ต้องคิดเยอะ สนุกไปกับมันแค่นั้นแหละง่ายๆ หรือถ้าใครคิดว่ามันไกลจากอาหารไปหน่อย ก็ต้องเรื่องนี้เลย เอมิยะซังชิโนะเคียวโนะโกฮัง ออกฉายทางอเบมาทีวีในปี สอ องพันสิบแปด เนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน การทำอาหารและการกิน ของตัวละครจากซีรีส์เฟทที่ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข ไม่มีแน่นอนเนื้อหาเข้มข้นที่ตีกันจนเลือดสาด มีแค่พ่อครัวอย่างเอมิยะ ที่มาทำอาหารให้พวกเราได้ดูกันสบายๆ เอมิยะซังชิโนะเคียวโนะโกหัง เนื้อเรื่องโดยทางไทมูน ผลงานการวาดของ ที เอ เอ เริ่มเขียนในปี สองพันสิบหก ตีพิมพ์ในนิตยสารอย่าง เอส อัพ ของคาโดคาวะ คะแนนก็คงจะให้ไปที่ หก เต็ม สิบ แอดจะชอบเนื้อหาที่เป็น Fate Stay Night มากกว่า ในอนิเมะเรื่องนี้ ใครที่ชอบภาพสวยๆเหมือนยายบะ คงจะไม่ค่อยชอบสไตล์นุ่มฟูนุ่มฟูแบบนี้ แต่ถ้าอยากหยุดพักเรื่องราวดราม่าปริศนาต่างๆของเฟทก็มานั่งดูเรื่องนี้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าเรื่องก่อนหน้านี้ยังไม่เร้าใจ ต้องการ reaction ที่รุนแรง คงต้องเรื่องนี้เลย โชคุเกคิโนะโซมะ ถ้าดูที่บ้านแนะนำว่าใส่หูฟังด้วยก็ดี ไม่งั้นพ่อแม่คงเข้าใจผิดว่ากำลังดู เอ วี แน่ๆ โชคุเกคิโนะโซมะ มีอนิเมะทั้งหมด ห้า ซีซั่น เป็นผลงานของอาจารย์สึคุดะยูโตะ วาดภาพประกอบโดยคุณซาเอกิชุน ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารโดยคุณโมริซากิ ยูกิ ตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ จัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์ชูเอชะ ตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันสิบสอง โดยเรื่องย่อจะเกี่ยวกับยูกิฮิระโซมะ ลูกชายของร้านอาหารในตัวเมือง ใช้เวลาในการเป็นลูกมือของพ่อตัวเองอย่างโจอิจิโร่ในการฝึกฝนการทำอาหารเพื่อเป็นเชฟในอนาคต จนมัธยมต้น พ่อเขาได้ปิดร้านชั่วคราว เพื่อออกเดินทางและได้สั่งให้โซมะเข้าโรงเรียนทำอาหารโทสึกิที่มีชื่อเสียง มีเพียงน้อยคนที่จะเรียนจบได้ เขาต้องเข้าท้าทายการแข่งขันโชคุเกคิเพื่อประชันฝีมือกับเหล่านักเรียนยอดฝีมือในวงการอาหาร โดยเรื่องนี้แอดจะชอบมาก ยกเว้นภาคสุดท้ายนะ โดยจะให้คะแนนไปที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ทำไมถึงให้คะแนนเยอะ เพราะมันทำให้แอดลุกขึ้นมาทำอาหาร หลังจากดูจบ และมีความคิดอยากเป็นเชฟขึ้นมา ยังไม่พอ ยังมีฉาก reaction ใครดูตอนแรกก็ตกใจกันหมด จนแทบจะอุทานเลยว่า เอาเฮ้ย นี่กำลังดูอนิเมะ สิบแปด บวกอยู่หรือเปล่าเนี่ย แต่เห็นอย่างนี้ฉากการทำอาหารของเรื่องนี้ ถือว่าสุดยอดมาก ทำให้พวกเรานั้นอยากติดตามตอนต่อไปตลอดจนจบซีซั่น และภาพอาหารที่เรียกว่าโคตรดี เห็นแล้วอยากกินเลย ถ้าใครคิดว่าไอ้เรื่องนี้มันดู สิบแปด บวกเกินไป ก็ต้องเรื่องนี้เลย ยาคิทาเตะ เจปัง แชมเปี้ยนขนมปังสูตรดังเขย่าโลก ผลงานของอาจารย์ทาคาชิ ฮาชิงุจิ ในส่วนของเรื่องย่อ เมื่ออังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ต่างก็มีขนมปังเป็นของตนเอง แล้วของญี่ปุ่นล่ะ เรื่องราวของอาซึมะคาซึมะ เด็กหนุ่มผู้มีหัตถ์ตะวัน ความสามารถในการหมักโดขนมปังให้ขึ้นรูปได้เร็ว ที่มีความฝันอยากจะเผยแพร่เจปัง ขนมปังอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะญี่ปุ่น เขาได้สร้างสรรค์เจปังได้มากถึง ห้าสิบห้า แบบเมื่ออายุ สิบหก ปี เขาได้รับโอกาสครั้งใหญ่ด้วยการไปสอบคัดเลือก เข้าเป็นพนักงานของร้านแพนตาเซีย และก็ได้เป็นพนักงานของร้านแพนตาเซียสาขามินามิโตเกียว พร้อมกับคาวาจิเคียวสุเกะ โดยมีมัตสึชิโร่เคนผู้จัดการร้าน และอาซึสางาวะซึกิโนะพนักงานร้าน เป็นหลานสาวทายาทเจ้าของกลุ่มบริษัทแพนตาเซีย นอกจากอาซึมะจะต้องทำตามความฝันของตนเองให้เป็นจริงแล้ว เขาและผองเพื่อนจะต้องเผชิญหน้ากับการคุกคามของแซงปีแอร์ร้านขนมปังคู่แข่ง ซึ่งหวังจะฮุบกิจการของแพนตาเซีย พร้อมกับเรื่องราวหลังๆ ที่ดูจะเวอร์ขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าเป็นอนิเมะเกี่ยวกับอาหาร เรื่องแรกของแอดเลยก็ว่าได้ ที่ได้ดูผ่านทีวีในตอนเด็กๆ เลยให้ไปที่ เจ็ด เต็ม สิบ เนื้อเรื่องสนุก เฮฮา ปนเศร้าเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอนิเมะที่ดีเลย ทำให้รู้สึกว่าอยากกินขนมปังญี่ปุ่นตามอนิเมะเลยทันที แต่ก็มีอีกเรื่องที่มีเนื้อหาที่สนุกอย่างทอนเดโมสกิลเดอิเซไคโฮโลเมชิอนิเมะแนวแฟนตาซีคอมเมดี้ต่างโลกที่ถูกดัดแปลงมาจากไลท์โนเวล ผลงานของคุณเลนเองูจิ ออกเผยแพร่ครั้งแรกบนเว็บไซต์โชเซสึกะนินาโรในเดือนมกราปี สองพันสิบหก ซึ่งฉบับไลท์โนเวลได้ออกมาแล้วทั้งสิ้น สิบสอง เล่ม ในเวลาต่อมาจึงได้รับการดัดแปลงเป็นมังงะ เพื่อเป็นส่วนช่วยในการโปรโมทไลท์โนเวล และยังได้อาจารย์อาคากาชิ เค มาวาดภาพประกอบภายในเรื่อง ซึ่งฉบับมังงะได้ออกเผยแพร่ในปี สองพันสิบเจ็ด บนเว็บไซต์คอมิกาโดก่อนที่จะได้รับการรวมเล่มและออกวางจำหน่ายจนถึงปัจจุบัน ภายหลังจากกระแสการตอบรับที่ดี และการเรียกร้องจากเหล่าแฟนๆ จึงได้รับโอกาสให้ดัดแปลงเป็นอนิเมะโดยสตูดิโอแมปป้า ในส่วนของเรื่องย่อจะเริ่มที่ตัวละครอย่างมุคุดะซึโยชิ ที่ถูกอัญเชิญจากญี่ปุ่นมายังโลกแฟนตาซี พร้อมกับอีก สาม คน แต่เขากลับมีพลังระดับคนธรรมดา จึงได้ทำการออกผจญภัยตามลำพัง มีเพียง skill เดียวที่ติดตัวมา คือเน็ตซูเปอร์ที่สามารถสั่งซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ตจากญี่ปุ่นได้ ด้วยเงินของโลกแฟนตาซี อีกทั้งเขายังมีความสามารถในการทำอาหารที่เรียกว่าดีเยี่ยม ทำให้เขานั้นสามารถหาเงินจากการขายอาหาร ซึ่งช่วยให้เขาเป็นที่รู้จักและหาพรรคพวกที่แข็งแกร่งได้ และเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่สนุกมากๆ แอดให้คะแนนไปที่ แปด เต็ม สิบ และงานภาพก็ถือว่าออกมาดีมาก โดยเฉพาะอาหาร ในเรื่องนี้แอดจะชอบเจ้าตัวซุยที่เป็นสลาม และปัจจุบันก็มีหนึ่งในอนิเมะทำอาหารที่เรียกว่านี่มันแบกิวเวอร์ชันดันเจียนชัดๆ กับดันเจียนเมชิ เป็นมังงะตลกแฟนตาซีที่เขียนและวาดภาพโดยอาจารย์เรียวโคคุย ตีพิมพ์ต่อเนื่องในนิตยสารมังงะของฮารุตะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ จนถึงกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อสมาชิกทีมของไลออสเกิดพลาดท่าให้กับเรดดากอนทำให้หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มอย่างฟารินถูกกิน ไลออสและสมาชิกปาร์ตี้ที่เหลือของเขาอย่างมาชิลและชิริแจ็คต้องล่าถอยออกมาจากชั้นนั้น และต้องเริ่มผจญภัยใหม่อีกครั้ง เพื่อหาทางช่วยเหลือฟาริน หลังจากสูญเสียเสบียงและอาหารไปในการต่อสู้ จนเกิดปัญหาต่างๆมากมาย จนหัวหน้าปาร์ตี้อย่างไลออสได้ตัดสินใจบางอย่าง ในการจัดหาอาหารทั้งหมดภายในดันเจียน รวมถึงการกินมอนสเตอร์มากมายที่ปรากฏตัวออกมา โชคดีที่มีคนแคระอย่างเซนชิที่เต็มใจจะช่วยพวกเขา โดยแสดงวิธีปรุง monster ต่างๆ ให้พวกเขาได้เห็น จนเกิดเป็นการตะลุย dungeon พร้อมกับเมนูพิสดารที่ทำมาจาก monster ภายใน dungeon เรียกได้ว่าเป็นอนิเมะที่ตลก และสนุกไปกับเรื่องราวของเหล่ากลุ่มตัวละคร ที่ต้องลงดันไปช่วยเหลือคน เอาจริง ๆ แล้ว ช่วงที่อนิเมะออกใหม่ๆ แอดก็ยังไม่ได้ดู เพราะตอนนั้นกำลังติดมาโตเซเฮโนสเลฟกับโซโซโนฟีเลนเลยไม่ได้หาเวลามาดูเรื่องนี้ จนได้มีโอกาสมาดู และดันติดอนิเมะเรื่องนี้ซะงั้น ทั้งงานภาพอนิเมะและอาหารที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ดูแล้วต้องทานข้าวไปด้วยดูมันไปด้วย จนมันได้เข้าสู่ช่วงหลังที่แทบจะวางตะเกียบลงไม่ทัน มันเปลี่ยนจากอนิเมะปรุงอาหารกลายเป็นอนิเมะแนวต่อสู้ที่แอดต้องไปหามังงะมาอ่านเลยทันทีสำหรับเรื่องนี้ยังฉายอยู่ไปตามดูกันได้นะครับ แล้วทุกคนจะชอบน้องกัน ดูแล้วให้ความรู้สึกเหมือนสุนัขโกลเด้นแปลกๆ เอาล่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ช่วยบอกเราหน่อยครับว่า ทุกคนชอบอนิเมะทำอาหารเรื่องไหนกันบ้าง และคิดว่าเรื่องไหนชวนหิวมากที่สุด สามารถคอมเมนต์สนุกๆกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับทางเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่ทางช่องเราจะมานำเสนอ หรือใครใจดี สามารถ donate มาได้เป็นค่าเครื่องดื่มร้อนๆ ให้เป็นกำลังใจสำหรับแอดได้นะครับ และวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ